สวัสดีจ้า วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว สถานที่ สวนสาธารณะของเมืองออสโลนะจ๊ะ ก็มาเที่ยวชมหินประติมากรรมของที่นี่นะจ๊ะ เป็นครั้งแรกที่Ramidaมีโอกาสมาที่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ไปชมความสวยงามกันจ้า ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าสวนนะจ๊ะ ก็เป็นสวนประติมากรรมกลางแจ้งที่ใหญ่มากเลยจ้า ทางเดินเข้าด้านในทั้งสองข้างนี้ก็จะมีประติมากรรมรูปปั้นหินแกรนิตสีเขียวเป็นรูปปั้นทั้งชายและหญิงจ้ะ แสดงถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์แต่ละวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยจ้ะ ประติมากรรมรูปปั้นหิน บริเวณนี้ซึ่งมีมากกว่า 200 ชิ้น เป็นสวนประติมากรรมที่นักท่องเที่ยวแวะมาชมโดยไม่ขาดสายเลยจ้ะ ซึ่งรูปปั้นหินมีมากมายหลากหลายอิริยาบถมากกว่า 200 ชิ้น ก็จะเป็นรูปสลักจากหินแกรนิต และก็โลหะสำริด ผลงานแต่ละชนิดมีทั้งปริศนาความหมายเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้คิดกันจ้ะ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างร่มรื่นมากเลยจ้ะ บรรยากาศดีมากจ้ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ ใบไม้แต่ละต้นก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะจ๊ะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นพอสมควรจ้า ก็ถ้ามาเที่ยวในช่วงนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ เสื้อผ้าใส่ให้รัดกุมนะจ๊ะ เพราะว่าอากาศเย็นจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะจ๊ะ เป็นสีสันที่สวยงามมากเลยจ้า ก็จะมีอยู่หลากหลายสีตั้งแต่เขียวเหลืองส้มแดงนะจ๊ะ ก็ทำให้รู้สึกตระการตามากเลยจ้า สวยงามมากจ้า อุ้ยเห็นดอกกุหลาบสีสวยๆ สวยงามจ้า งามมากเลย นี่เลยจ้า สีสันสดใสมากจ้า ก็จะมีแถบบริเวณนี้นะจ๊ะที่มีดอกไม้ให้เราชมจ้ะ ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มหลุดร่วงโรยแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเข้าอากาศเย็นก็เริ่มใบร่วงหล่นจ้ะ ต้นไม้สวยงามมากเลยจ้า เข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้า บรรยากาศดีมากเลย ถ้ามาหน้าร้อนก็คงจะสวยงามมากกว่านี้เนาะ ดอกไม้ก็คงจะสวยทั่วบริเวณเลยจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ ครั้งแรกเลยนะที่Ramidaมาที่นี่ ไม่มีโอกาสมาถึงนี่สักทีเข้ามาออสโลก็ วันนี้ มีโอกาสได้มาเดินเล่นนะจ๊ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆเดี๋ยวกันดูด้านหน้านะ นี่จะเป็นภาพบรรยากาศ โดยรอบนะจ๊ะ ก็มีผู้คนมา แวะชม แล้วก็เดินเล่นบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้จ้ะ งามมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะจ๊ะ เก็บภาพบรรยากาศ ข้างบนมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า บรรยากาศดีมากเลย อากาศ ดูสีสันของต้นไม้จะสวยงามมาก เราก็มาถึง ข้างบนนี้แล้วนะจ๊ะ ผู้คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรจ้ะ สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นหลัก ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะจ๊ะ คือเสาโมโนลิสจ้ะ เป็นเสาแกรนิตสูง 14 เมตร แกะสลักเป็นรูปเด็กและผู้ใหญ่ที่ ล้อมรอบหรือว่าดูแล้วเหมือนจะปีนป่ายขึ้นไปด้านบน เพื่อจะปีนป่ายไปให้ถึงจุดสุดยอดของชีวิตนั่นเอง รอบๆช่วงบริเวณนี้ก็ยังมี หลากหลาย อิริยาบถของรูปปั้นหินนะจ๊ะก็แสดงถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์ ตั้งแต่ เด็กยันผู้ใหญ่นะจ๊ะหรือว่ากลุ่มครอบครัวเพื่อนฝูงจ้ะก็เป็นการทิ้งปริศนา ความหมาย ของไว้ให้คนรุ่นหลังได้ คิดกันนะจ๊ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะจ๊ะที่มีความประทับใจที่ได้มาณที่แห่งนี้นะจ๊ะก็ เดี๋ยวเราก็ จะไปหา อะไรกินสักหน่อยนะจ๊ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะที่ แวะชมคลิปและ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะกับครีเอเตอร์มือใหม่นะจ๊ะขอขอบคุณทุกการรับชมจ้าสวัสดีจ้า